สวัสดีพ่อแม่พี่น้องซุผู้ซุคนนะครับ ผมบอมนะครับพร้อมด้วยทีมงานเกษมราษฎร์ก่อสร้างเนาะมื้อนี้เราได้มารับงานเป็นบ้านทรงไทยนะครับกับทางอ่าบุญงามฟาร์มนะครับผมเป็นฟาร์มหมูฟาร์มงัวนะเพิ่นเลย อั่นเพิ่นสิเฮ็ดบ่อปลาน่ะนะแต่ว่าเพิ่นให้หมูมามื้อนี้ก็เลยว่าสิพากันอบหมูกินก็เลยมาตั้งเตาท่าหมูท่าอบหั้นนะ พู้นน่ะบรรยากาศมันบ่แม่นธรรมดาเดะนี่เพิ่นเฮ็ดบ่อตกปลามานี่ก็โอ้ยแล้วมีคนมาหลายแท้แท้มาครับเริ่มกันด้วยการฝนมีดก่อนเพราะว่ามีดที่เราใช้นี่ส่วนมากอยู่หน้างานมันสิมันสิบ่ค่อยเข้าดอกเราก็ต้องมาฝนเอาจั่งซี้ล่ะเนาะมันก็ตามคุณภาพมันเนาะฝนแล้วก็ซวกจึกพู้นน่ะนี่แหละครับหมูเรามาแล้วบัดนี้อ่าเอาหมูออกมาเอาหมูออกมาเตรียมออกมาหั่นน่ะนะให้ตอนมันบ่ต้องน้อยหลายครับเพราะว่าเราต้องย่างก่อนอยู่นั่นนะผมก็ซอยห่างเติบพู้นเดะซอยห่างเดะบ่ได้ซอยถี่คือไทบ้านเดะเขาไทบ้านเขาว่าอั่นซอยถี่ถี่แหน่ซอยถี่แหน่บ่มีดอกครับก็หั่นนี่ล่ะห่างห่างมันจั่งปิ้งง่ายคันเทื่อมันบ่มีเหล็กคีบเหล็กหยังเราก็สิเอามือปีนเอาโลดว่าซั้นเถาะอ้าวฟ้าวฟ้าวหั่นฟ้าวหั่นนั่นล่ะจุกแจกถิ่มเป๊ะถิ่มเป๊ะถิ่มเป๊ะเป๊ะน่ะใส่ชูรสจั๊วกโลดใส่ลงไปน้ำมันหอยใส่ลงไปบ่ต้องเอาเค็มหลายดอกเพราะว่าอั่นเพิ่นว่าอั่นอย่าเอาเค็มหลายว่าซั้นมันสิมีตำบักหุ่งมาเสริมอยู่นะเราก็จะกินกับตำบักหุ่งเอากระเทียมก็โอ๊ยอิหยัง <laughs> อ่าใส่กระเทียมลงไปโคเล่โคเล่เท่านั้นตั่วบาดก็พร้อมกันเราก็วางโลดนะครับใส่เตาวางบ่ต้องมีแนวคงแนวคีบอิหยังดอกเราก็ใส่ถุงมือเราธรรมดานี่ล่ะวางไปโลดมันบ่ร้อนดอกเออบัดนี้ก็วางแล้วก็มายืนท่าชมบรรยากาศกินลมชมวิวไปพู้นเดะบ่แม่นธรรมดาเดะพู้นน่ะหัวหน้าเพิ่นเซลฟีอย่างดีโอ้ยคักเนาะเจ้าเปิดเบิ่งบ่ทันได้สุกบ่ทันได้สุกก็พลิกเท่านั้นแหล้วพลิกไว้แหล้วว่ามันต้องย้านมันไหม้นะบ่หยังดอกก็พลิกไว้เปิดเบิ่งอีกสุกแล้วบัดนี้โอ้บ่ธรรมดาเดะนี่โอ้ยตายแล้วโอ้เอากินบัดนี้โอ้ยทั้งตำบักหุ่งทั้งอบหมูทั้งอิหยังแหน่เป็นจักเป็นอิหยังแหน่พู้นล่ะครับพู้นล่ะครับเบิ่งเอาโลดโอ้ยบรรยากาศก็แฮ่งคักเนาะอืมกินข้าวแล้วก็ได้มามีเหือมีแรงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อยามบ่ายเนาะหาเงินหาทองเท่านั้นตั่วเนาะครับตามวิถีชีวิตเนาะผู้รับเหมาก่อสร้างเนาะก็แนวนี้ล่ะครับไปมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ล่ะครับผม